CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 73 มาติดตามกันต่อนะครับว่าใน EP นี้กวนอูจะต้องเจอกับเรื่องราววุ่นวายอะไรอีกบ้าง ติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอนกวนอูผู้ซื่อสัตย์ ฝ่ายกวนอูซึ่งยกกองทัพไปตั้งอยู่กลางทางเมืองเกงจิ๋วปรึกษาแก่เตียวลุยว่า บัดนี้ทหารซุนกวนตั้งสกัดทางอยู่ข้างหลังเหล่าทหารโจโฉก็ตั้งคอยอยู่เรามาตั้งในหว่างข้าศึกกองทัพซึ่งเราให้ไปขอก็ยังไม่มาเราจะคิดอ่านประการใดดี เตียวลุยจึงว่า เมื่อครั้งลีบองตั้งอยู่ที่ลกเขานั้นก็ให้หนังสือมาถึงท่านว่า จะให้เล่าปี่กับซุนกวนปรองดองกันจะไปกำจัดโจโฉเสียบัดนี้ลิบองกลับเข้าด้วยโจโฉ ขอท่านแต่งทหารไปต่อว่าลิบองลิบองจะตอบมาประการใด กวนอูได้ฟังก็เห็นชอบด้วยจึงให้ทหารถือหนังสือไป ฝ่ายลิบองครั้นแจ้งในหนังสือของกวนอูแล้วจึงว่า กวนอูมาว่าเราทั้งนี้เรามิได้เป็นใหญ่แก่ตัวเราเรายังหาตอบได้ไม่ ลิบองว่าดังนั้นแล้วจึงให้แต่งโต๊ะให้ผู้ถือหนังสือกินแล้วให้ไปอยู่ตึกรับแขกเมือง ฝ่ายบุตรภรรยาของทหารทั้งปวงและภรรยากวนอูต่างคนต่างก็มาถามข่าวซึ่งไปทัพนั้นต่างคนก็ฝากข้าวของไปถึงผัวแล้วสั่งให้ไปบอกว่าเราทั้งปวงอยู่ดีกินดีลิบองหาทำอันตรายไม่ จากนั้นทหารกวนอูก็คำนับลาลิบองแล้วออกจากเมืองกลับไปแจ้งแก่กวนอูตามคำลิบองว่าพร้อมทั้งบอกว่าบุตรภรรยาของท่านและทหารทั้งปวงก็อยู่ดีหามีอันตรายไม่ กวนอูได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงว่าซึ่งลิบองทำเป็นมิตรมาแต่ก่อนนั้นเป็นอุบายทั้งสิ้นถ้าเราตายเสียแล้วก็แล้วไปถ้ายังไม่ตายจะคิดฆ่าลิบองเสียให้ได้ แล้วจึงตวาดขับผู้ถือหนังสือให้ออกไปจากค่าย ขณะนั้นกวนอูยกเข้ามาจะรบเอาเมืองเกงจิ๋วคืนก็ไม่สำเร็จกลับถูกทหารของซุนกวนโจมตีจนแตกไปตั้งอยู่ที่เมืองเป็กเสียโดยมีกวนเป๋งกับเลียวฮัวติดตามไปด้วยกวนอูจึงปรึกษาทหารทั้งปวงว่าการศึกครั้งนี้ถึงอับจนแล้วผู้ใดจะคิดประการใดได้บ้าง ขณะเมื่อพูดกันเช่นนี้ทหารของซุนกวนก็ยกมาตามทันล้อมเมืองไว้ทั้งสี่ด้านเลียวฮัวจึงอาสากวนอูตีฝ่าวงล้อมของข้าศึกไปขอความช่วยเหลือจากเล่าฮองและเบ้งตัดที่เมืองซงหยง ฝ่ายเล่าฮองกับเบ้งตัดก็ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือกวนอู เลียวหัวได้ฟังดังนั้นก็น้อยใจเอาศีรษะกระแทกลงกับพื้นจนโลหิตไหลแล้วก็ขึ้นม้าตรงไปหาเล่าปี่ที่เมืองเสฉวนฝ่ายกวนอูอยู่เมืองเป็กเสียกับทหาร500นายแต่ตั้งใจคอยกองทัพซึ่งให้เลียวหัวไปขอกองทัพเล่าฮองณเมืองซงหยงนั้นก็ยังไม่ได้เห็นมาทั้งเสบียงก็ขัดสน ครั้นเวลาค่ำซุนกวนก็จัดแจงทหารซึ่งมีฝีมือเป็นอันมากเข้าหักทำลายประตูเมืองเป็กเสียเป็นสามารถกวนอูอับจนหนทางเช่นนี้จึงตัดสินใจนำทหารที่เหลืออยู่ตีฝ่ากองทัพของซุนกวนไปทางทิศอุดรเพื่อหลบหนีกลับไปยังเมืองเสฉวน กวนอูสู้รบกับทหารของซุนกวนเป็นสามารถก็พาทหารหนีไปในทางช่องแคบขณะนั้นพอเวลายามเศษม้าของกวนอูก็ติดแล้วที่ทหารของซุนกวนทำดักเอาไว้ทำให้กวนอูกับม้าพลัดตกลงในหลุม สีข้างกวนอูกระทบกับก้อนศิลาส่วนม้าก็เหยียบซ้ำเข้าที่ขาทำให้กวนอูมิอาจลุกขึ้นมาได้ม้าตงทหารของซุนกวนเห็นกวนอูตกอยู่ในหลุมพรางเช่นนี้แล้วก็จับก้อนศิลาใหญ่ๆทุ่มทิ้งลงไปและเมื่อเห็นกวนอูอ่อนสิ้นแรง ม้าตงก็เข้าจับเชือกมัดมือไพร่หลังคุมเอาตัวกวนอูเข้าไปให้ซุนกวนซุนกวนก็มีความยินดีนักจึงให้หาขุนนางทั้งปวงและที่ปรึกษามาพร้อมกัน ซุนกวนพยายามเกลี้ยกล่อมให้กวนอูทำราชการอยู่กับตนแต่กวนอูปฏิเสธด้วยใจที่ภักดีต่อเล่าปี่ ซุนกวนจึงสั่งให้ทหารเอาตัวกวนอูไปฆ่าเสีย เมื่อกวนอูตายเตียวเจียวก็กล่าวกับซุนกวนว่า ท่านฆ่ากวนอูเสียเช่นนี้มิช้ามินานอันตรายจะมาถึงเมืองกังตังเป็นมั่นคงเพราะกวนอูคนนี้ได้สบถสาบานเป็นพี่น้องกับเล่าปี่สัญญากันไว้ว่าตายก็จะตายด้วยกัน เล่าปี่ก็คงจะยกทัพมาสิ้นทั้งเมืองเสฉวนมารบเอาเมืองกังตังแก้แค้นข้าพเจ้าเห็นว่าจะรับรองต้านทานมิได้ ซุนกวนได้ฟังดังนั้นก็ตกใจกระทืบเท้าลงว่าอันตรายซึ่งจะมีมาแก่เมืองกังตังดังนี้แล้วท่านจะคิดอ่านแก้ไขประการใดเล่า เตียวเจียวจึงว่าข้าพเจ้าคิดอุบายจะคุมเอาศีรษะกวนอูไปให้โจโฉ ฝ่ายเล่าปี่รู้จะเข้าใจว่าโจโฉแซงชัยให้เราทำเห็นจะมีความแค้นแก่โจโฉนักก็จะไม่ยกทัพมาตีเมืองกังตังจะยกไปตีเมืองโจโฉ เราก็จะมีความสบายจะดูเล่นใครแพ้แลชนะก็ช่าง ซุนกวนได้ยินเตียวเจียวว่าดังนั้นก็เห็นชอบด้วยจึงสั่งให้ทหารเอาศีรษะกวนอูไปให้โจโฉ ฝ่ายโจโฉครั้นเห็นศีรษะกวนอูก็ดีใจนักจึงว่าแก่ทหารทั้งปวงว่าบัดนี้กวนอูตายแล้วเรานอนตาหลับ สุมาอี้รู้ถึงกลความคิดซุนกวนซึ่งทำมาเช่นนี้จึงว่า ซุนกวนฆ่ากวนอูเสียแล้วกลัวเล่าปี่จะยกทัพกลับมาแก้แค้นจึงสั่งให้เอาศีรษะกวนอูมาถวายหวังจะให้เล่าปี่โกรธท่าน เล่าปี่จะไม่ยกทัพไปตีซุนกวน จะยกทัพมาแก้แค้นท่านซุนกวนก็จะเป็นคนกลางคอยดูเล่น โจโฉได้ยินสุมาอี้ว่าดังนั้นเห็นชอบด้วยจึงว่ากลศึกเขาทำมาดังนี้ท่านจะคิดกลอุบายประการใดสุมาอี้จึงว่า แต่การเพียงนี้ข้าพเจ้าเห็นหาสู้ยากนักไม่ขอให้ท่านเอาไม้หอมมาต่อเป็นหีบใส่ศีรษะกวนอูไปฝังไว้ตามอย่างขุนนางผู้ใหญ่ฝ่ายเล่าปี่รู้ไปก็ไม่โกรธท่านจะโกรธซุนกวนเห็นว่าจะยกทัพกลับไปตีซุนกวนเป็นมั่นคงเราคงคอยดูเล่น เมื่อเล่าปี่กับซุนกวนรบพุ่งกันยับเยินไปแล้ว เราจะทำภายหลังเห็นจะได้โดยสะดวกโจโฉได้ฟังดังนั้นก็เห็นชอบด้วยจึงสั่งให้เอาไม้หอมต่อหีบใส่ศีรษะกวนอูแล้วให้แต่งเครื่องเซ่นตามบรรดาศักดิ์ขุนนางผู้ใหญ่แล้วเชิญศีรษะกวนอูไปฝังไว้ริมประตูเมืองลกเอียงข้างทิศทักษิณโจโฉก็สั่งให้ตกแต่งฝังศพตามอย่างผู้นั่งเมืองเกงจิ๋วส่วนตนแลขุนนางทั้งปวงก็ตามไปส่งสักการะศพ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับใน EP หน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ